สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมขออนุญาตมาแนะนำ Toyota Prerunner สี่ ประตู เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม มากกว่าคันที่แซมเคยแนะนำไปนะครับ หนึ่งพัน กิโล คันที่แล้วเลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน ติดจองไปแล้วนะ แซมก็เลยจะขออนุญาตมาแนะนำนำเสนอคันนี้ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม รถสวยเหมือนกันครับ ปี สองพันสิบแปด สองจุดแปด จี ตัวท็อปสุดขับสองนะครับผม ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้นะ นี่สวยครับ สวยๆเลยคันนี้ดู โอ้สวยเลยนะกทนี้ครับ เจ็ดเก้าสองเก้า นะหน้า Z Edition นะ ดูไฟเฟยก่อนเนี่ย ติดสวยๆเลยนะ เนี่ยมันก็จะเป็นพวกนี้คือ Daytime นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับผม มีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ทั้งหมดเต็มระบบนะครับผม คันนี้ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับผม รถเดิมๆอยู่นะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เครื่องนิ่งๆ สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ คันนี้นะ ดูเครื่องก่อนเลย เนี่ยดูเครื่องยนต์เห็นไหม สวยๆ หัวน็อตไม่เป็นสนิมนะ ดูหัวน้องหัวน็อตนะ เนี่ยไม่เป็นสนิมนะดูนะครับผม ฝากระโปรงโตโยต้าชัดเจนเหมือนเดิมนะ น็อตฝากระโปรงสวยงามนะ แล้วก็ซอกด้านในนะตัว อาร์ ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวดูแก้มดูแก้มสวยเลยเห็นไหมแก้มสวย สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ ยังอยู่นะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูซอกก่อน เดี๋ยวแซมค่อยพาไปดูฝากระโปรงนะไหนดูซอกเซิร์กสวยอยู่เห็นไหมคานเนี่ยสวยๆเลยดูคานกลมๆคมๆเนี่ยรูกลมๆคมๆนะน็อตคานดำปึ๊ดเลยดำสนิทตัว อาร์ ชัดเจนนะนี่หัวน็อตไม่ขยับนะครับผมเนี่ยเนี่ยดูตรงเนี้ยไม่มีการไขนะในส่วนของแผงหม้อน้ำเห็นไหมเนี่ยพุกยึดต่างๆครบเหมือนเดิมนะเนี่ยพุกยึดครบครบครบเลยนะสติกเกอร์หม้อน้ำครบคันนะตัว L ชัดเจนนะครับผมดำสนิทดูคานข้างล่างเนี่ยไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมนะดูไม่มีสนิมนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ไขนะไม่เคยไขน็อตไฟหน้าสวยนะคานข้างๆสวยงามนะดูเนี่ยคานสวยเลยแผ่นเพจแน่นสนิทไม่มีตัวตอกตัวหมุดยึดเนี่ยไม่มีการตอกย้ำนะเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีย้ำนะสติกเกอร์มกครบครบห้องเครื่องก็แห้งๆแต่อาจจะยังเยอะเลอะๆหน่อยนะไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวแซมล้างให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงอ่ะดูแก้มอีกฝั่งหนึ่งสวยนะเห็นไหมสวยเลยอีกฝั่งหนึ่งสวยงามเช่นกันนะตัว L ด้านในชัดเจนเนี่ยตัว L นะฝาดูยาแนว มันอาจจะย้อนแสงหน่อยเนี่ย ยาแนวเห็นไหมไม่มีขยับไม่มีขาด เนี่ยแซมเอาเล็บจิกไปเนี่ยรอยเล็บแซมเห็นไหมตรงแนวเลยเนี่ย ตรงๆสวยงามนะดู นะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะสติกเกอร์ครบๆเลยสวยๆหน้าเดิมๆ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกับภายในนะครับผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าหน่อย ดูสวยงามเลย นะ สวยไหมสวยไหม ให้ดู มีแคลรี่บอยนะคันนี้นะมีแคลรี่บอยนะ มาตรวจสอบยางกันนิดนึง รู้สึกว่ายางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปียี่สิบเอ็ดนะ แต่ว่า หน้ายางยังดูลึกอยู่นะแต่ว่ามันก็มันก็แข็งละนะ ยางสามปีแล้วนะปียี่สิบเอ็ดนะครับผมยางปียี่สิบเอ็ด สวยงามอยู่เห็นไหม นี่นะ สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะ ภาษีขาดแล้วนะต้องต่อเดี๋ยวแซมจัดการต่อให้นะไม่ต้องห่วงสบายมากเรื่องแค่นี้เอง ตัวท็อปสุดจะเป็นในส่วนของตัว keyless นะไม่ต้องใช้ รีโมทนะแตะ กดได้เลยเปิดได้เลยดู ภายในดำสนิทนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำนะ แผงข้างก็เป็นสีออกสีเทาๆนะไม่ใช่เป็นโครเมียมนะอันนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ ที่เท้าแขนเป็นสีดำสนิท เบาะ สีดำ เบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะถุงลมนิรภัยมีอยู่ เดี๋ยวนะ มีอยู่หกตำแหน่งนะครับผม มีคู่หน้าสอง อ่ะ คนขับคู่หน้าสอง แล้วก็ คู่หน้าอีกสองนะครับรวมไปถึงตัวม่าน ม่านก็คือตั้งแต่เสา A จนถึงเสา C อีกสองลูกเป็นทั้งหมดหกลูกนะ มาดูแก้มก่อนนะดูสวยเลยดูแก้มสวย ตัวท็อปได้ตัว tweeter คู่หน้าด้วยนะครับผมตัวนี้นะ เกะก็เหมือนเดิมอ่ะสองตำแหน่งเหมือนเดิม มาดูสำเนาเล่มกันเลย สำเนาเล่มอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่อ่ะสำเนาเล่มนี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับนั่งสองตอนท้ายมีแบบมีหลังคานะ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้าลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับอัคเนแคปิตอลนะ เกียร์อัตโนมัตินะแบบนี้เป็นขั้นบันไดนะเหมือนเดิม แอร์อันนี้เป็นแอร์แบบอัตโนมัติแล้วนะครับเป็น แอร์ออโต้แต่ไม่ได้แยกซ้ายขวานะอ่ะกดออโต้เลย มับเข้าให้เนี่ย อันนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี นะแล้วก็มีระบบ iStop ให้ด้วยดีก่อน นี่ระบบ iStop ตัวนี้ iStop คืออะไรก็คือว่าเวลาเราติดไฟแดง แล้วเราเหยียบเบรกปุ๊บระบบ แอร์ตัวเนี้ยจะยังติด แต่ว่าเครื่องยนต์ดับนะระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงติดเนี่ยแต่เครื่องยนต์นั้นดับก็คือเป็นการประหยัดน้ำมันอีกวิธีหนึ่งอีกทางหนึ่งนะส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะแต่ว่าอันนี้มันยังใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าต้องใส่ตัว Memory Card หรือ เอส ดี card อันเนี้ยอันนี้เราแกะออก เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมันมีการหายสูญหายขึ้นมานะมันแพง เราเลยเอาเอาออกให้แต่ก่อนส่งมอบก็จะ recheck ให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม ดู ผ้าหลังคาถือว่ายังสะอาดอยู่นะดูผ้าหลังคา ดูซอกก่อนซอกฝั่งคนนั่งดูสวยเลย เห็นไหมครับเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหม ลองดึงดู โอ้โหแน่นอีกแล้วโอ้ยเนี่ยโอ้โหดู ชัดไม่รู้จะชัดยังไงละ นะครับ อ่ะดูฝั่ง ฝั่งคนนั่งด้านหลังบ้างดู แทบไม่มีรอยนั่งเลยเห็นไหม ไม่มีรอยนั่งเลย มีแอร์ด้วยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะมีแอร์ให้ด้วยตัวท็อปสุดมีแอร์ครบครบ ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะ อืม อ่ะลองดึงดู เออเนี่ยโอ้โหชัดเจนนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมุดดู ช่วงล่างหน่อยเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหมดูคานหน้าสวยเลย เนี่ยโอ้สวยงามเลยไม่มีสนิมนะ สวยๆนะ อ่ะ ลองดูคัสซีรถไหนเนี่ยดู ดำปืดเลยเนี่ยสวยงามนะ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมยังไม่ได้เก็บงานนะ ดู มีแครี่บอยนะครับด้านหลังก็คือมาพร้อมกับกล้องมองหลังจากโรงงานนะเดี๋ยวแซม ถอยให้ดูหน้าจอ ส่วนแครี่บอยนี้มันหายนะเดี๋ยวแซมหามาให้นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสบายมากเล็กน้อยนะอึ๊บอ่ะดู ด้านท้ายนะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้แซมฟอกให้นะไม่ต้องห่วงนะครับผมแม็กไลเนอร์เป็นของโตโยต้านะ ดูท้ายเม็ดอาร์คเนี่ยสวยไหม น็อตไม่ขยับเลย สี่ แอล ชัดเจนนะดู ซอกตรงเนี้ยอาร์คอยู่ชัดเจนนะ ลองดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกันเปียบ แล้วก็ สี่ อาร์ นะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยงามนะ ขออนุญาตปิด นะ ลองก้มดูช่วงล่างหน่อย เนี่ยเนี่ยโอ้โหล้ออะไหล่ยังมีเส้นอยู่เลยยังเต็มอยู่เลยไม่เคยใช้เลยนะฮะล้ออะไหล่ เนี่ยสวยๆนะดูช่วงล่าง สวยนะ ดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย สวยๆอยู่เห็นไหม เนี่ย คัดทรงคัดซีหน่อยเนี่ยเลขตัวถังชัดเจนเลยสวยๆนะ แล้วก็ดูตรงซอกตรงนี้หน่อยเนี่ยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบเลย มันย้อนแสงดูอีกฝั่งหนึ่ง แซมลืมให้ดูนะ ฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่าไหมอ่า นี่ชัดกว่าเห็นไหมเนี่ย เม็ดอาร์คก็ยังอยู่เนี่ย แถบอยู่ สามจุดชัดเจนนะ นี่นะ สวยๆสวยๆน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะลองดึง เนี่ย สวยเลยเห็นไหม อืม ลองดูซอกหน่อยเนี่ยเนี่ยไหม สวยเลยดูน็อตเนิร์ด เนี่ยสติกเกอร์สวยงามนะเนี่ยไม่มีการแกะไม่มีงานแงะนะ ลองดู โอ้โหแน่นมากเนี่ย คมชัดเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็เนี่ยอีกตัวหนึ่งฝั่งแก้มคนขับสวยงามไม่มีขยับนะ แผงข้างฝั่งคนขับก็จะได้กระจก สี่บานนี้เป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ พับอ่าตัวนี้ central lock กระจกพับไฟฟ้านะอ่านี่นี่พับไฟฟ้าแบบนี้นี่นะ ปรับก็ปรับไฟฟ้านะครับผมได้ push start ด้วย อันนี้คือ push start นะอันนี้คือ push start เลยแล้วก็ ตัวนี้ได้ตัว cruise control ด้วยวิ่งทางไกลลดความเมื่อยล้านะของของขานะนี่ตัวนี้ ไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้ด้วยนะหรือบอกไปได้เบาะไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผม เข็มไมล์ครับคันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย อ่ะ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมตัวนี้นะ ไอ้ที่เตือนนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์หรือว่าเกียร์มีปัญหานะครับ แต่กุญแจเนี่ย ถ่านมันอ่อนเท่านั้นเองนะถ่านมันอ่อนนะไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ในส่วนของการเช็คระยะครั้งต่อไปนี่เช็คระยะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลนะอันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน นี่ครั้งต่อไป เช็คที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะนี่จากไหนเนี่ยโตโยต้าไหนแซมไม่แน่ใจนะเนี่ย มีป้ายแท็กบอกเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับผม นี่นะนี่ อ่ะเดี๋ยวแซมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู เนี่ยมีกล้องหลังแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะมีเฉพาะกล้องไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผม พวงมาลัยก็ด้านซ้ายก็คือปรับในส่วนของเครื่องเสียง แต่ถ้าด้านขวาเนี่ยปรับในส่วนของตัว หน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยเห็นไหมปรับหน้าจอผู้ขับขี่ นี่อะไรครับเนี่ยไม่แน่ใจนะเนี่ยปรับไป หน้าจอ เอฟ เอ็ม อันนี้มันจะแสดงถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่เนี่ยแสดงการตั้งค่าต่างๆ กดเนี่ย อะไรครับเนี่ยปรับเยอะแยะไปหมดเลย ก็ลูกค้ายังไงก็ลอง ศึกษาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะตรงนี้นะข้อมูลตรงนี้เนี่ยปรับปั๊บ เนี่ยรู้แต่เนี่ยสามร้อยสิบสี่กิโลเมตรก็คือ น้ำมันที่เหลือวิ่งได้อีกประมาณสามร้อยสิบสี่นะครับ มีค่าเยอะแยะไปหมดเลย นะ ลองพิจารณากันดูนะครับผมตัวนี้ สี่ ประตูยกสูง เกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปสุดขับ สอง นะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดก็จบจบกับราคานี้ไปเลยนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะ สนใจยังไงโทรมาหาแซมนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะ แล้วก็คัน แปดหกหนึ่ง ที่แซมทำคลิปครั้งที่แล้วเนี่ย คือคันเนี้ย ติดจองไปแล้วเมื่อเช้าเลยลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะ เตรียมไปปรับสภาพนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงแซมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ